โสดสวยแซ่บโยเกิร์ตแชะภาพกับเค้กก้อนโตฉลองวันเกิด 38 ออร่าความสวยก็เปล่งปลั่งสุดๆสำหรับนักแสดงสาวโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชม ซึ่งตั้งแต่ทั้งสดใสและฮอตไม่เบาโดยล่าสุดนั้นโยเกิร์ตณัฐชาได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพเซตวันเกิดอายุครบ 38 ปีพร้อมกับ Don't Judge Me Because of My Age ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์อวยพรวันเกิดของสาวโยเกิร์ตอย่างล้นหลามเลยณัฐชาบุญประชม เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2530 ชื่อเล่นโยเกิร์ตเป็นนางแบบและนักแสดงณัฐชาจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนฤดีศึกษา มัธยมศึกษาจากโรงเรียนศึกษานารี ปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาไฟฟ้า เคยทำงานเป็นวิศวกรการตลาดบริษัทเอกชนก่อนที่จะลาออกเริ่มเข้าสู่วงการนางแบบจากการชวนของณัฐประกอบสันติสุข ซึ่งเป็นช่างภาพที่รู้จักของไทย โดยเจอผ่านทาง Facebook และได้ชวนมาให้เข้าร่วมโปรเจกต์การค้นหานางแบบหน้าใหม่ จนก็ได้เข้าสู่วงการนางแบบอย่างเต็มตัวของการเดินแบบแฟชั่นโชว์ณัฐชาเล่นละครโทรทัศน์และแจ้งเกิดจากบทนางร้ายจากละครรีเมคเรื่องนางทาสของค่ายทีวีซีนแอนด์พิกเจอร์ทำให้ณัฐชาลงนามสัญญาการเป็นนักแสดง 3 ต่อมามีละครเรื่องเพลิงนรีจึงทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นตามมาด้วยละครเรื่องลิขิตรัก The Crown Princess เพลิงพรางเทียน ลิขิตรักณัฐชามีผลงานละครอีกหลายเรื่องและเป็นนางแบบถ่ายแบบนิตยสารแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงบิดของห้าฝันหรือเปล่าของอาร์มแชร์ เธอของค็อกเทล ที่เหลือคือรักแท้ของป้างนครินทร์รางวัลอันดับ 18 ของ 100 สาวเซ็กซี่ FHM ปีโยเกิร์ตเริ่มเข้าสู่วงการนางแบบจากการชักชวนของณัฐประกอบสันติสุขช่างภาพชื่อดังที่ได้ติดต่อเข้าร่วมโปรเจกต์การค้นหานางแบบหน้าใหม่และได้รับคัดเลือกเป็นใบเบิกทางให้ก้าวเข้าสู่วงการนางแบบเต็มตัวในการเดินแบบแฟชั่นโชว์ในระยะเวลาไม่นานชื่อของสาวคนนี้ก็ติด top list โมเดลตัวท็อปของวงต่อมามีโอกาสได้ชิมลางงานแสดงโยเกิร์ตเป็นที่รู้จักจากการรับบทนางร้ายในละครรีเมคเรื่องนางทาส จากนั้นจึงในสังกัดช่อง 3 และมีผลงานด้านการแสดงออกมาอีกมากมาย อาทิ เพลิงนรี รากแก้ว ลิขิตรัก The Crown Princess ลมเล่นไฟ นอกจากนั้นยังได้รับการเชิญให้ไปแสดงมิวสิกวิดีโอให้ศิลปินดังมากมาย อาทิ เพลงบิด ท่านเดอะสตาร์ เพลงเธอ ค็อกเทล เพลงเหลือคือรักแท้ ป้างนครินทร์ โยเกิร์ตถูก พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร พิธีกรชื่อดังของเมืองไทย ตามจีบเพราะรู้สึกชอบตั้งแต่เจอกันครั้งแรกยกให้เป็นรักแรกพบก่อนจะตัดสินใจหลังคบหาดูใจกัน 8 ปีทั้งคู่ตกลงปลงใจจับมือใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน PK ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานมัลดีฟและจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2 จากนั้นได้จัดงานฉลองแต่งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณโดยคู่นี้เป็นคู่รักที่โชว์ความหวาน